สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยว ป่าหินงามนะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถค่ะ เพื่อเข้าไปชมข้างในกันค่ะ เมื่อกี้แวะซื้อเสื้อกันฝนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าข้างบนนั้นน่ะ มีฝนมีหมอกนะคะ สวยมากๆเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะ หมอกนี่เต็มเลยค่ะทุกคน หมอกหนาก็เขาค้ออีก เนี่ยค่ะ อุ้ย สวยงามมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นู่นเลย ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันค่ะ
ข้าวหุง
ตอนนี้เราก็จะมานั่งรถนะคะ เพื่อไปชม ข้างบนกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไร